สวัสดีครับนิพลอุบล Channel ครับผมวันที่สิบหกกุมภาพันธ์วันอาทิตย์ เป็นวันที่แดดร้อนอีกหนึ่งวันครับผมมื้อนี้ สิมา มื้อนี้มาทำความสะอาดฟาร์มกบนิดหน่อยครับบ่แม่นฟาร์มหรอกบ่อน้อยๆนี่ครับผมมีอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบโตครับผม ก็สิ เหลือจากการขายเนี่ยกินเนี่ยก็เลยว่าบางส่วนก็อาจจะมีเอาไว้นะครับผมนี่มันมีมีมีตัวแม่อยู่หลายตัวก็เลย เลี้ยง เลี้ยงกบนี่จังไดก็บ่ขาดทุนเนาะครับเนาะจังไดก็ บ่ว่าสิเลี้ยงกินเลี้ยงขาย ตลาดรองรับนี่มีครับผมถ้าเอาตามกระแสนี่คือเลี้ยงกบนี่ได้ขายแน่นอนครับผมเท่าที่เท่าที่ เบิ่งเพิ่นมีพวกฟาร์มกบประเมินมานี่เพิ่นมีแม้กระทั่งเอ่อ เหมาขายเบิดฟาร์มก็มีครับผม กบนี่ยังเป็นที่ต้องการของตลาด แต่ว่าผมนี่ก็ยังได้ได้ขายคือกันครับผมได้ขายเนี่ยอยู่ ได้ขายหลายกิโลอยู่ครับผม ปัจจุบันนี่ก็ บ่ทันได้ขายเพราะว่าเอาออกขึ้นมาจากง่ายครับผม ก็มีตัวแม่ตัวเถิกเนี่ย พอดีมื้อนี้มาเปลี่ยนน้ำครับผมมาเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นก็เลย เนี่ยถ้าข้างขาวๆนี่ก็คือเป็นตัวตัวแม่ครับผมอุ้ย โอ้ย เดี๋ยวมีตัวแม่เนี่ยตัวเถิกเนี่ยครับผม มามามานี่โอ้ยให้จับเนี่ย จับเนี่ย นี่ครับผมคือตัวเมียเนาะกบตัวเมียครับผม กบตัวเมีย ตัวเมียตัวผู้มันก็อยู่น้ำกันครับผม เนี่ยตัวผู้ครับผม ตัวผู้ตัวเมีย มันก็ พอดีมาเปลี่ยนน้ำให้เพื่อนครับผม เอ้าขออนุญาต อธิบาย นี่แหละครับผมบัดนี้ก็เลย พอดีตักน้ำออกมันอยู่ในนี่นะครับผมนี่ ส่วนหนึ่งก็ อยู่พุ่นกะละมังใหญ่อยู่พุ่นก็มีครับผมเดี๋ยวก็ทยอยไปเปลี่ยน อยู่หันออก แต่โดยหลักๆจุดใหญ่เพิ่นอยู่นี่ครับผม กะละมังน้อยนี่ก็ กะละมังน้อยนี่เอาไว้ ใส่อาหารครับผม ลงอาหารเพิ่นกสิมากินแน่กะละมังน้อยครับผมออกจากกะละมังใหญ่มา ก็ เลี้ยงแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งครับผมมันสิบ่มีแผลเลยนี่ หัวเหยอย่างนี่สิบ่มีห้อยบาดเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่น เท่าที่ สัมผัสมานี่คือกระเบื้องนี่เพิ่นก็ มักอยู่ครับผมนี่ ลบอยู่ในแผ่นกระเบื้องนี่ถือว่า กบเพิ่นมักเลยเพิ่นอาจจะคิดว่าปลอดภัยสำหรับเพิ่นนะครับผม นี่ครับพากัน เห็นแต่ขาแต่หัว <laughs> นั่นแหละครับผม ก็สิเติมน้ำให้เต็มกะละมังใหญ่นี่ก็สิเติมให้เต็มครับผมกะละมังหน่อยกะละมังใหญ่ ส่วน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สิทดลอง ขุดนั่นแหละครับผมขุดเอาไอ้ พยางร่องน้ำอาจสิขุดเพิ่มตรงนั้น ตรงนี้ก็ขุดร่องเบิ่งแล้วแต่ว่าน่าจะเป็น กบผูมั่งไปอยู่นั่นนะไปยึดอยู่อยู่ นี่แหละครับผม เลี้ยงถ้าบ่เลี้ยงตามกระแสก็คือเลี้ยงกบนี่แหละครับผมนี่เลี้ยงกบนี่ ยังไงก็ มีกำไรเพราะว่ามันเดือนกว่าๆมันได้ขายเลยครับกบนี่ใหญ่ไวอีหลี ถ้าเลี้ยงแรกๆบ่ต้องห่วงมาเก็บไว้ให้ใหญ่นี่คือ เดือนกว่านิดๆนี่ได้ขายแล้วครับผม แต่นี่มันกบใหญ่แล้วกบพวกนี้มัน น้ำหนักมันเบาเพราะว่ามันบ่กินอาหารครับผม ก็สิเอาไว้เป็น เอาไว้ป่นแหน่หยังแหน่นะครับผมเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ จักสิเป็นบ่เป็นล่ะก็ลองเบิ่งครับผม บ่บ่คือไก่เนาะไก่นี่ก็ได้ไข่อยู่ครับผมนี่ได้ขายไข่อยู่แต่ว่าก็ สิดูแลยากกว่ากบเพราะว่าเพิ่นร้อน ปัญหาก็คือความร้อนของเพิ่นครับผม เอ่อบายบายมาเนี่ยก็พออยู่กันอยู่ อ่าครับผมนี่แหละครับผมการเลี้ยง กบเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาคือกันครับผมเลี้ยงปลานี่ง่ายที่สุดในโลกแล้วล่ะปลานี่ <laughs> อยู่ในน้ำโยนอาหารลงไปนี่จบเลย กบนี่ก็ง่ายครับผม เอ่อพื้นที่พื้นที่ทำเลเฮาดีเนาะ พื้นที่เฮาปลอดภัยผมเอา กบกับไก่มาไว้นำกันนะครับผมก็ใส่ ก็ติดกล้องนำติดกล้องติดไฟสว่างจังซี่นะครับผมก็ เพื่อความปลอดภัยของ ทรัพย์สินอย่างอื่นของเฮานำนะครับผมก็นี่แหละครับผมก็ บ่ได้มีหลายแต่ว่าก็พอมีครับผม ถามว่า ยังบ่ทันคิดเรื่องการที่เพิ่นว่าขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ยัง อาจจะยังบ่ทันถึงขนาดนั้นนะครับผมมันก็มีอยู่หรอกตัวแม่อยู่ประมาณจักสิบ ประมาณจักสิบนี่แหละครับผมตัวผู้ก็มีหลายกว่าตัวแม่ธรรมดาแล้วเนาะ นี่แหละครับผม โอเคบัดนี้ขออนุญาต เดี๋ยวสิเติมน้ำให้เต็มครับผมบัดนี้ อบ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  อบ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 นี่แหละครับผมหลังจากเปลี่ยนน้ำให้เพิ่น เติมน้ำใหม่ลงไปบาดเพิ่นก็สิ มาลอยอยู่นี่แหละ ก็ให้กินอาหาร <laughs> กินในน้ำตั้งแต่ใดแต่ไรแหละครับผมก็เลยกินในน้ำกินอาหารทั้งโคกก็สิไปได้กินมาลงมาแรงได้อยู่แต่ว่าอาหารเม็ดบ่กิน ก็เลยนี่แหละครับผมนี่กะละมังหน่อยนี่ มังมังมังหน่อยนี่เอาไว้ให้เพิ่น มากินอาหาร ปวด เนื้อตัวดีครับผมนี่ บ่มีบ่มีแผลเลยนะแบบว่า ให้อยู่ในกระเบื้องนี่แบบว่าถึงเวลาออกมานี่ ทุกตัวเนื้อตัวดี ปุ่นกะละมังหนึ่ง เดี๋ยวไปเติมกะละมังนั่นอีกครับผมกะละมังนั่นเพิ่นก็ไปอยู่แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ตึกแหมานี่กบตัวนี้ตึกแหมานี่ บ่อยู่น้ำมูนี่ กบธรรมชาติ นี่แหละครับผม ปวด เริ่มม่วนในบาดในน้ำไหม้บาดนี้ ก็ผักตบก็ใส่บ่หลายหรอกครับใส่หลายมันมันก็ มันมันบ่สามารถ ขยายได้ <laughs> กบมันกัดขาดเบิดครับผม นี่แหละครับผมเลี้ยงกบยังไงก็ ไม่ขาดทุน ถึงแม้นสิได้กินหรือว่า จำหน่ายก็ ถ้าเอาแบบ ขายออกเร็วก็เดือนกว่าๆครับผมเดือนกว่าๆนี่ก็ได้ สามารถกินได้แล้ว กบนี่ โตไวดีครับผมแต่ว่าก็อยู่ที่อาหารน่ะอาหารถ้าเราใส่ อาหารขนาดมันก็สิมีแบบ ขนาดถูกเนี่ยขนาดกลาง ขนาด ขนาดโปรตีนสูงนี่ก็ อันนั้นก็บ่สนับสนุนครับกระสอบละเจ็ดร้อย กระสอบละเจ็ดร้อยอันนั้นอาจจะอาจจะบ่มีกำไรเด้อครับไปใส่ขนาดนั้นนะครับผมอาจจะมีมีอยู่แต่มีกำไรบ่หลายนะแต่เจ็ดร้อยนี่ เจ็ดร้อยนี่บ่ไหวครับผมก็ใส่กระสอบละ สี่ร้อย ถูกสุดก็เกือบเกือบสี่ร้อยอะครับผมมันสิมีระดับสี่ร้อยกว่านะ นี่แหละครับผมการใช้ชีวิต จริงๆแท้ๆของ อีสานบ้านเฮาครับผมนิพนธ์อุบลชาแนล ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม